ขอน้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ โบราณถือ 4 ข้อที่ห้ามขอในวันพระ เทวดาจะไม่สนับสนุน จากที่ดีอยู่แล้วจะกลายเป็นร้ายทันที ท่านผู้ฟังคะสำหรับวันพระนี้ขอหยิบเรื่องราวของการไหว้พระขอพร ซึ่งการไหว้พระขอพรนั้นเป็นการแสดงความเคารพศรัทธา และคนไทยมักจะขอพรทุกครั้งในขณะที่เราไหว้พระค่ะ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าการไหว้พระนั้นจะมีอยู่หลายข้อที่คนโบราณถือว่าห้ามขอพรเด็ดขาด เพราะแทนที่คุณจะสมหวังแต่กลับเจออุปสรรค สำหรับข้อห้ามนั้นมี4ข้อที่คนโบราณห้าม มาติดตามรับฟังค่ะ 1. ไม่ขอให้ถูกหวยรวยแชร์ เพราะหากขอแล้วพระท่านให้ ในโลกนี้ก็คงจะมีแต่คนร่ำรวย หากอยากจะขอจงขอให้ตนและผู้คนมีสติปัญญาในการแยกแยะถูกผิดชั่วดี ขอให้มีความเมตตาต่อตนเองและสรรพสัตว์ อย่าได้เบียดเบียนต่อกันเลย ขอให้มีความหาญกล้าในการทำความดี เอาชนะจิตที่ใฝ่ต่ำ ที่จะก่อกรรมชั่วให้ทั้งตนและผู้อื่นเดือดร้อน เช่นนี้จะดีกว่า 2. ไม่ขอให้ไร้มารมาผจญ ผู้บำเพ็ญปฏิบัติ หากปราศจากมารมาทดสอบแล้ว จะสำเร็จพุทธะได้อย่างไร ดังคำกล่าวที่ว่า มารไม่มีบารมีไม่เกิด เจอมารผจญครั้งหนึ่ง ก็เป็นการสร้างบารมีชั้นหนึ่ง 3. ไม่ขอให้ไร้โรคภัยไข้เจ็บ ไม่มีทางเป็นไปได้ กายสังขารประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ ได้แก่ดินน้ำลมไฟ อีกทั้งหนี้บาปและเวรกรรม จะให้ไร้โรคภัยไข้เจ็บได้อย่างไร เป็นไปไม่ได้เลย หากอาบน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ จะช่วยให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บได้ แล้วใหญ่โรงพยาบาลจึงเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ด ข้อ 4 ไม่ขอให้ทุกสิ่งสมหวังดังใจ คนบำเพ็ญหากได้ทำการใดแล้ว สมหวังราบรื่นดังใจ จะกลายเป็นอุปสรรคของคนที่ทำการบำเพ็ญ สมหวังหรือผิดหวัง ทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุต้นผลตามเสมอค่ะ แล้วเราควรขอพรอย่างไรให้สมหวังมาติดตามรับฟังค่ะ หลวงปู่ดูสอน เวลาทำบุญควรอธิษฐานอย่างไร ให้ได้ผลครบ ครอบคลุม ทั่วถึงทุกประการ คนส่วนใหญ่เวลาทำบุญมักจะอธิษฐานว่า ขอให้รวย ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ได้เลื่อนยศตำแหน่ง แต่แท้จริงแล้ว มีคำอธิษฐานที่ง่าย สั้น ครบวงจร และเป็นประโยชน์ครบถ้วนมากกว่า หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย เคยสอนเรื่องนี้ไว้ว่า เวลาทำบุญให้อธิษฐานสั้นๆไปเลยว่า ขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ นิพพานะปัจจโยโหตุ คำว่าความดีนั้นรวมครบหมด ทั้งรวยสุขภาพดี มียศตำแหน่ง มีคนรักและเมตตา ส่วนความทุกข์นั้นก็หมายถึงตัดสิ่งไม่ดีออกหมดทุกอย่าง ไม่มีทุกข์ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ไม่มีอุปสรรค ไม่มีศัตรู ที่สำคัญคือการพบแต่ความดีนั้นสำคัญมาก เวลาทำบุญครั้งใด อธิษฐานง่ายๆก็ได้เช่นกัน ว่าขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ นิพพานะปัจจโยโหตุ เพราะถึงแม้ว่าเราจะขอพรจนร่ำรวยได้จริง แต่ถ้าไม่มีความดี เงินนั้นอาจเอาไปเล่นการพนัน ไปซื้อยาบ้า สุดท้ายก็พาไปนรก แม้จะมียศมีตำแหน่ง แต่ถ้าปราศจากความดี ก็อาจเอาตำแหน่งนี้ไปข่มเหงรังแกคนอื่น คดโกงประเทศชาติ ก็มีนรกเป็นที่ไป หรือแม้ว่าจะมีแต่คนรักคนเมตตา แต่ถ้าหากเราไม่ดี เราก็จะกลายเป็นคนเจ้าชู้ หลอกคนนั้นให้รัก หลอกคนนี้ให้หลง สุดท้ายก็ทะเลาะตบตีกัน ไปนรกกันทั้งหมู่ การขอพรให้พบกับความดี จึงถือเป็นพรอันสำคัญที่สุด เพราะผู้ที่ทำความดีนั้นต้องมีปัญญาพอที่จะรู้ว่าความดีมีประโยชน์เช่นใด ดังนั้นเมื่อมีปัญญา แม้จะเกิดมาจนก็ใช้ปัญญานั้นหาเงินจนร่ำรวยได้ แม้จะเกิดมาต่ำต้อย ก็ใช้ปัญญาทำงาน หายศตำแหน่งมาได้ไม่ยากค่ะ หรือแม้จะเกิดมาไม่มีใครรัก แต่หากมีปัญญาก็รู้จักพูดจาให้ใครๆหันมาหลงรัก ที่สำคัญคือ เมื่อมีปัญญาก็จะรู้ว่า ความชั่วไม่มีประโยชน์ และไม่ควรกระทำ ความดีมีแต่ประโยชน์และควรกระทำ ดังนั้นจึงเป็นผู้ที่มีความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า มีแต่สุคติเป็นที่ไป ใครอยู่ใกล้ก็มีแต่ความสุข ส่วนคำว่านิพพานะปัจจโยโหตุ ที่โบราณอาจารย์ท่านให้อธิษฐานแบบนี้ ก็แปลว่า จงเป็นพละปัจจัยแก่การเข้าถึงพระนิพพาน เพราะในชีวิตสังสารวัฏอันยาวไกลนี้มันแสนอันตราย ด้วยอวิชชาที่ครอบงำสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทำให้ชีวิตหลงผิดทำผิดพลาดไป จึงต้องมีคำอธิษฐานนี้กำกับไว้เสมอ เพื่อที่จะให้เราพ้นทุกข์อย่างแท้จริงค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ในวันพระนี้ หรือที่เราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า วันธรรมสวนะ หรือวันอุโบสถนั้น เป็นวันแห่งการถือศีล ฟังธรรม ประกอบคุณงามความดี ในคติพุทธ เดือนหนึ่งจะมีวันพระอยู่ทั้งหมด 4 วัน ได้แก่วันขึ้น 8 ค่ำขึ้น 15 ค่ำ แรม 8 ค่ำ แรม 15 ค่ำ หรือแรม 14 ค่ำในเดือนขาด วันพระจึงเป็นวันพิเศษในทางพระพุทธศาสนาค่ะ ในสมัยก่อนหากถึงวันพระ พุทธศาสนิกชนก็มักเดินทางไปที่วัด เพื่อฟังพระธรรมเทศนา จวบจนในปัจจุบัน พุทธศาสนิกชนก็ยังให้ความสำคัญกับวันพระ หลายคนถือเอาวันพระเป็นวันของการถือศีล เป็นวันของการทำบุญใส่บาตรและอื่นๆอีกมากมายค่ะ โดยอีกหนึ่งความสำคัญของวันพระ ซึ่งปรากฏในพระไตรปิฎกเล่มที่ 20 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 12 อังคุตตรนิกาย ราชสูตรที่ 1 คือเป็นวันที่ท้าวจตุมหาราช และเทวดาบริวาร ลงมาตรวจโลกมนุษย์ เพื่อดูว่ามนุษย์ผู้ใดได้ทำความดี แล้วก็จดชื่อสกุลใส่แผ่นทองคำ นำไปถวายแด่คณะเทวดาในชั้นดาวดึงส์ ดังที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสถึงเรื่องดังกล่าวไว้ในราชสูตรที่ 1 ดังนี้ค่ะ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ในดิถีที่ 8 ของปัก เทวดาผู้เป็นบริวารของท้าวจาตุมหาราช ย่อมเที่ยวตรวจดูโลกนี้ว่า ในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดา เกื้อกูลแก่บิดา เกื้อกูลแก่สมณะ เกื้อกูลแก่พราหมณ์ อ่อนน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในสกุล อธิษฐานอุโบสถ ปฏิบัติทำบุญมีอยู่มากแลหรือ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ในดิถีที่ 14 ของปัก พวกโอรสของท้าวจาตุมหาราช ย่อมเที่ยวตรวจดูโลกนี้ว่า ในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดา ทำบุญมีอยู่มากแลหรือ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ในวันอุโบสถ 15 ค่ำนั้น ท้าวจาตุมหาราช ย่อมเที่ยวตรวจดูโลกนี้ด้วยตนเองทีเดียวว่า ในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดา เกื้อกูลแก่บิดา เกื้อกูลแก่สมณะ เกื้อกูลแก่พราหมณ์ อ่อนน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในสกุล อธิษฐานอุโบสถ ปฏิบัติทำบุญมีอยู่มากแลหรือ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ถ้าในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดา ปฏิบัติทำบุญมีน้อย ท้าวจาตุมหาราชย่อมบอกถึงเหตุที่กล่าวมานั้น แก่พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ซึ่งมาประชุมกันอยู่ณธรรมสภาว่า ดูกรท่านผู้นิรทุกข์ทั้งหลาย ในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดา ปฏิบัติทำบุญมีน้อย ดูกรภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้น พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ย่อมพากันเสียใจ ว่าดูกรผู้เจริญทั้งหลาย กายทิพย์จะเสื่อมหาย อสุรกายจักเต็มบริบูรณ์ดังนี้ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ก็ถ้าในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดา ปฏิบัติทำบุญมีอยู่มาก ท้าวจาตุมหาราชย่อมบอกถึงเหตุผลที่กล่าวมานั้น แก่พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ซึ่งมาประชุมกันณสู่ธรรมสภาว่า ดูกรผู้นิรทุกข์ทั้งหลาย ในหมู่มนุษย์ มนุษย์ที่เกื้อกูลแก่มารดา เกื้อกูลแก่บิดา เกื้อกูลแก่สมณะ เกื้อกูลแก่พราหมณ์ อ่อนน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในสกุล อธิษฐานอุโบสถ ปฏิบัติทำบุญมีอยู่มากแล เพราะเหตุนั้นพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์ย่อมพากันเสียใจว่า ดูกรผู้เจริญทั้งหลาย กายทิพย์จักเต็มบริบูรณ์ อสุรกายจักเสื่อมสูญ อานิสงส์ของการรักษาศีลแปด ผลบุญอันยิ่งใหญ่ที่นับประมาณมิได้ การถือศีลแปดหรืออุโบสถศีล คือการฝึกปฏิบัติตนให้ยิ่งขึ้นไปของเราชาวพุทธ ซึ่งโดยส่วนมากจะแต่งชุดขาวทำบุญ เพื่อรักษาศีลแปดในวันพระ โดยเป็นหนึ่งในวิธีการสะสมบุญสร้างบารมีของอุบาสกอุบาสิกา ผู้ใส่ชุดขาวทำบุญฝึกตนและกิเลส แต่ยังสละทางโลกไม่ได้นั่นเองค่ะ
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ